การชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติเช่นเดียวกัน ในพื้นที่ตอนนี้นอกจากต้องเจรจากับทางฝั่งกัมพูชาในการให้ความช่วยเหลือคนไทยทั้ง 7 คนแล้ว ก็ยังต้องเจรจาในเรื่องของการชุมนุมของประชาชนทั้งสองกลุ่มด้วยนะคะ คุณภาสพลโตหอมบุตรค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบความเคลื่อนไหวในการ ชุมนุมกันของกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ รายงานจากเทศบาลเมืองอรัญญประเทศค่ะ คุณภาสพลคะ
ครับสวัสดีครับคุณอุมาพรครับ
ค่ะ คุณภาสพลตอนนี้กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติรวมตัวกันอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ยังปักหลักกันอยู่ที่เทศบาลเมืองอรัญญประเทศนะฮะเนื่องจากว่ามีการเจรจากันก็ร่วม2
ค่ะ
ชั่วโมงแล้วนะฮะส่วนข้อสรุปเนี่ยตอนนี้ก็กำลังสรุปกันอยู่นะว่าจะหาทางออกอย่างไรดีนะและเมื่อสักครู่นี้ผมได้มีโอกาสเข้าไปที่ห้องเขาเจรจากันด้วยก็ปรากฏว่าวันนี้เขามีการยื่นหนังสือนะฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการที่จะตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อจะตรวจสอบในเรื่องของข้อเท็จจริงในเรื่องของหลักเขตแดนที่
ค่ะ
46 ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะส่งต่อยังนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ทางด้านแกนนำของกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติเนี่ยบอกจะรอฟังคำตอบอยู่ที่นี่
ค่ะ
นะว่าจะรอฟังคำตอบจากนายกรัฐมนตรีอยู่ที่นี่ว่าตามวัตถุประสงค์ที่เขายื่นไปนั้น จะตกลงหรือไม่ส่วนจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรจะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของเครือข่ายนะฮะในแต่ละวันครับผม
ค่ะ แกนนำของเครือข่ายวันนี้ที่มาเป็นใครคะ
จะมีทางด้านหม่อมหลวงวรรณวิภาจรุโรจน์นะฮะแล้วก็ทางด้านนายชัยวัฒน์สินธุวงศ์
ค่ะ
นะครับรวมถึง
ค่ะ
นายสุรชัย ไม้งาม นะครับแล้วก็จะมีทางด้าน
ค่ะ
แกนนำแต่ละภาคนะฮะของเครือข่ายกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติเนี่ยก็จะมาร่วมด้วย
ค่ะ ตอนนี้ข้อเรียกร้องหลักๆของกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ นอกจากการเคลื่อนเข้าไปใกล้พื้นที่หลักเขต 46 ก็คือการขอเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบ ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการตกลงกันว่าจะขอเข้าไปแค่ถนนสีเพน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วหลักเลยเนี่ยเขาจะไปยังจุดเป้าหมายเลยคือหลักเขตแดนที่ 46 นะฮะแต่ ทางด้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยบอกว่ามันกำลังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่เกรงว่าจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะก็ขอให้เข้าไปแค่ถนนสีเพนได้ไหมแล้วก็ลงไปแค่นิดเดียว
ค่ะ
นะเป็นช่วงนั้นเป็นเขตแดนชั่วคราวแต่ว่าทางแกนนำของเครือข่ายเนี่ยบอกว่าถ้าไปตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่บรรลุวัตถุประสงค์และก็จะไม่ได้ข้อชัดเจน
ค่ะ
นะจึงอยากจะเข้าไปในพื้นที่หลักเขตแดนที่ 46 เลย
ค่ะ
นะซึ่งณขณะนี้เนี่ยก็กำลังรอการผลเจรจากันอยู่เหมือนกันครับคุณมาพร
ก็คือหนังสือนั้นยื่นไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเพื่อส่งต่อไปยังนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะแล้วทีนี้ มีรายงานบอกว่าทางกลุ่มเนี่ยก็เตรียมที่จะเคลื่อนขบวน ที่บอกว่าจะไปปักหลักกันหน้าสภ.อรัญญประเทศที่ถนนหน้าศาลพระสยามเทวาธิราชรอคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนนี้นี่เคลื่อนไหวยังไงคะ
ตรงนี้นี่ ผมเข้าใจว่าถ้าแกนนำยังอยู่ที่นี่หมดนะฮะการเคลื่อนไหวก็จะไม่เกิดขึ้นยกเว้นแต่กลุ่มผู้ที่จะคัดค้านทางกลุ่มของเครือข่ายรักชาติเท่านั้น
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะแกนนำนี่อยู่ที่นี่หมดครับกำลังเจรจากับทางด้านผู้ว่าอยู่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านพลตรีวลิตอยู่นะฮะ
ค่ะกลุ่มเครือข่ายที่มาวันนี้นี่ประเมินด้วยสายตาสักกี่คนคะ
ผมว่าไม่เกิน500คนนะฮะ
ค่ะ
ครับจากเมื่อช่วงเช้าเนี่ยอยู่ประมาณไม่ถึง200นะแต่ก็เริ่มมีของแต่ละภาคเนี่ยเริ่มทยอยเข้ามา
เดินทางมาสมทบ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้กับกลุ่มของชาวบ้านในพื้นที่ที่เดินทางออกมาคัดค้านชาวอำเภอโคกสูงเขารวมตัวกันที่ไหนคะ
จะมีอยู่จุดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณที่อำเภอบ้าน ตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นอำเภอโคกสูงนะทางที่จะเข้าถนนสีเพนเป็นด่านสุดท้ายเลยตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะเป็นกลุ่มของชาวบ้านที่ออกมาตั้งกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติตรงนี้อยู่นะแต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพราะว่ามวลชนของเครือข่ายรักชาติเนี่ยยังอยู่ที่นี่ทั้งหมด
ที่เทศบาลเมือง
ใช่ครับ
ค่ะอยู่ห่างจากทั้งสองกลุ่มอยู่ห่างกันแค่ไหนคะ
ก็ประมาณ30กว่ากิโลนะครับ
โอ้ไกลอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ยกเว้นแต่ว่าถ้า ไม่รอคำการตัดสินที่ว่าจากที่มีการส่งหนังสือไปแล้วแล้วมีการเคลื่อนขบวนมาก็อาจจะมาเจอกับชาวบ้านที่รวมตัวกันคัดค้าน
ใช่ครับแต่ก็ต้อง เรียกว่าเฝ้าระวังด้วยเพราะว่าตรงนี้